วิชาอนุพุทธประวัติธรรมศึกษาชั้นโทฉบับปรับปรุงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ พระมหากัสสปะตอนที่สอง
พวกเรา คุณครูมาแล้ว
พร้อมจะฟังเรื่องของพระมหากัสสปะกันต่อหรือยังทุกคน
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วค่ะ
เรื่องความมักน้อยสันโดษของท่านยังไม่หมดนะครูจะเล่าให้ฟังครั้งหนึ่งขณะพระพุทธเจ้าจะประทับนั่งภายใต้ร่มไม้ต้นหนึ่งพระมหากัสสปะได้พับผ้าสังคติของท่านเป็นสี่ชั้นปูถวายให้ประทับนั่งพระพุทธองค์ตรัสว่ากัสสปะผ้าสังคติของเธอนุ่มดีพระเถระกราบทูลว่าข้าแต่พระผู้มีพระภาคขอพระองค์ทรงใช้สอยเถิดพระพุทธเจ้าตรัสถามว่ากัสสปะเธอจะใช้อะไรทำสังคติเล่าพระเถระกราบทูลว่าข้าแต่พระผู้มีพระภาคเมื่อข้าพระองค์ได้รับผ้าจากพระองค์ก็จะใช้เป็นสังคติพระเจ้าข้าพระพุทธเจ้าได้ประทานผ้าสังคติของพระองค์ให้แก่พระมหากัสสปะตรัสให้ภิกษุทั้งหลายถือเป็นแบบอย่างอีกสามประการคือ หนึ่ง กัสสปะมีธรรมเป็นเครื่องอยู่เสมอด้วยตถาคตเป็นผู้มักน้อยสันโดษ สอง กัสสปะเข้าไปใกล้ตระกูลแล้วชักกายและใจออกห่างประพฤติตนเป็นคนใหม่ไม่คุ้นเคยไม่ขนองกาย วาจาและใจในตระกูลเป็นนิจ จิตไม่คล้องอยู่ในตระกูลนั้นตั้งจิตเป็นกลางว่าผู้ใคร่ลาภจงได้ลาภผู้ใคร่บุญจงได้บุญตนได้ลาภแล้วรู้สึกอย่างไรผู้อื่นได้ลาภก็มีความรู้สึกอย่างนั้นเหมือนกัน สาม กัสสปะแสดงธรรมแก่ผู้อื่นด้วยจิตประกอบด้วยเมตตากรุณา
ที่คุณครูบอกว่าถ้าไม่มีพระมหากัสสปะก็จะไม่มีการสังคายนาพระธรรมวินัย คุณครูช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อจริงด้วยดีมากรินที่เตือนครูในคราวที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานท่านพำนักอยู่ที่ปาวานครระลึกถึงพระพุทธเจ้าจึงเดินทางมาสู่เมืองกุสินารากับบริวารระหว่างทางพบอาชีวกผู้หนึ่งเดินสวนมาถามข่าวพระพุทธเจ้าได้ฟังว่าปรินิพพานได้เจ็ดวันแล้วภิกษุบริวารที่ยังตัดอาลัยไม่ได้ก็ร้องไห้รำพันที่ตัดอาลัยได้แล้วก็ปลงธรรมสังเวชมีภิกษุบวชตอนแก่รูปหนึ่งชื่อสุภัททะกล่าวห้ามภิกษุทั้งหลายว่าอย่าเศร้าโศกร้องไห้เลยพระศาสดาปรินิพพานเสียได้ก็ดีแล้วเมื่อพระองค์ยังทรงพระชนอยู่รับสั่งห้ามทำอย่างนั้นอย่างนี้และให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้ซึ่งไม่ถูกใจเราตั้งแต่นี้ไปเราพ้นแล้วจากผู้บังคับบัญชาอยากจะทำอะไรก็ทำไม่อยากทำอะไรก็ไม่ทำพระมหากัสสปะรำพึงว่า พระพุทธเจ้าปรินิพพานได้เพียงเจ็ดวันเท่านั้นเอง ยังมีภิกษุผู้ไม่หนักแน่นในพระสัทธรรม กล้ากล่าวจาบจ้วงได้ถึงเพียงนี้ นานไปข้างหน้าจะเป็นเช่นไร พระเถระเก็บคำพูดของพระสุภัททวุฒบรรพชิตไว้ในใจ ได้ให้โอวาทแก่ภิกษุสงฆ์สมควรแก่เรื่องแล้ว พาบริวารเดินทางต่อถึงเมืองกุสินารา ตอนบ่ายของวันถวายพระเพลิง ท่านเป็นพระสังฆปาโมกข์ในการถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระ หลังจากถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระแล้ว ในวันแบ่งพระบรมสารีริกธาตุ พระมหากัสสปะได้นำคำพูดจาบจ้วงของสุภัททวุฒบรรพชิตมากล่าวให้ที่ประชุมสงฆ์ทราบ และชักชวนให้ทำสังคายนารวบรวมพระธรรมวินัย พระสงฆ์ทั้งปวงเห็นชอบและมอบธุระให้ท่านเป็นผู้คัดเลือกภิกษุ ผู้สามารถจะทำการ พระเถระจึงได้เลือกรวมพระอรหันต์ห้าร้อยองค์ ร้อยกรองพระธรรมวินัย ที่ถ้ำสัตบัญคูหาแห่งเวภารบรรพตกรุงราชคฤห์ได้พระอุบาลี เป็นผู้วิสัชนาพระวินัย ได้พระอานนท์เป็นผู้วิสัชนาพระธรรม โดยมีพระเจ้าอชาตศัตรู เป็นศาสนูปถัมภ์ทำอยู่เจ็ดเดือนจึงเสร็จ
อ๋อ เพราะอย่างนี้นี่เอง ท่านถึงต้องรีบจัดการสังคายนาพระธรรมวินัย
ถ้าไม่ทำคงวุ่นวายแย่เลยนะคะ
แล้วหลังจากนั้นล่ะครับ พระมหากัสสปะท่านจะกลับไปอยู่ป่าอีกหรือเปล่า เมื่อสำเร็จการปฐมสังคายนาแล้ว ท่านก็อาศัยอยู่ในเวฬุวนาราม ท่านปฏิบัติธรรมอยู่มิได้ประมาท ให้โอวาทสั่งสอนภิกษุทั้งหลาย ดำรงอายุถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี ได้นิพพานระหว่างกลาง กุกกุฏสัมปาตบรรพตทั้งสามลูกในกรุงราชคฤห์
ขอบคุณมากค่ะคุณครู ที่เล่าเรื่องพระมหากัสสปะให้พวกเราฟัง ท่านทำคุณประโยชน์ให้พระพุทธศาสนามากจริงๆค่ะ
ยังมีเรื่องของพระสาวกท่านอื่นๆอีก เดี๋ยวให้เบิกบานมาเล่าต่อนะ
ค่ะคุณครู
ค่ะ คุณคร
ู